ช่างแอร์ในทำงาน นะครับตรวจสอบ
test 1 2
ดูครับก่อนเข้าทำงานต้องเช็คดูก่อนว่ามีบีบีกันหรือเปล่า
ไม่มี
บีบีกันมีไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี มีแต่แจ็คเล็มมีแจ็คเล็ม
บีบีกัน
ไม่มี
ไหนดูดิดูดิ
ไม่มีไม่มี
โอเคบีบีกันไม่มีนะครับรอยสักมีไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีรอยสักอ๋อมี
ครับมีแต่แจ็คเล็มครับอันนี้เครื่องมือหากินครับ
test lamp มี test lamp นะครับสำหรับงานช่างหนึ่ง test lamp ต้องเป็นแชมเปี้ยนนะครับ
ครับ เยี่ยมเยี่ยม
ไอ้นี้เปลี่ยนเป็นพลาสติกนะเปลี่ยนเป็นรุ่นพลาสติกนะ
ครับครับ
เดี๋ยวมันจะช็อตนะ
ครับ
อันนี้กากาก็ถูกต้องแล้ว
ครับผมไว้จดสมุดโน้ตครับ
นาฬิกาก็เป็นแบบเป็นยางก็ถูกต้องแล้วครับ
ไว้ดูเวลา ครับครับไม่นำกระแสไฟครับ
มันไม่นำกระแสไม่อันตราย
อันนี้รูป
แหวนต้องถอดนะครับ
ครับครับครับ
มันจะช็อตเอาครับ
เดี๋ยวก็นึกว่านาฬิกา
เป็นรูปของ องค์
ลาอูครับลาอู
พระราหูนะครับแล้วก็แหวนวงนี้ก็ต้องถอดออกนะครับ
ครับครับครับได้ครับเดี๋ยวต่อครับ
ต้องถอดออกก่อนเข้าทำงานนะครับ
ครับ
เพราะว่าอันตรายเวลาเรามือสอดเข้าไปในตู้โหลดอะไรนี่นำกระแสครับ
นำกระแส
ไอ้นาฬิกานี้ทาง
ได้นะครับ
บริษัทอารมณ์อร่วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ
ครับผมได้นะผมถอดเลยครับเดี๋ยว บอกมา ครับพร้อมครับพร้อม
ถอดแหวนนะครับโอเค
safety ครับ safety
รองเท้า safety เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกดดูก่อนครับ
ไม่ได้ทำงาน
อ้าวโอเค
ได้ครับวันเล็กครับวันเล็ก
มาเลยนะครับ
ครับไม่ได้กัดนิดหน่อยครับ
โอเค
อย่าให้ต้องวิดพื้นนะครับกุญแจ safety ครับเดี๋ยวเก็บไว้ครับเก็บไว้
อันนี้ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บนี่ไม่อะไรนะครับแล้วขึ้น
เดี๋ยวไปเกี่ยวเลยไปทำงานว่า
หม วกยังไม่ได้ใส่เลยครับ
ครับอย่าให้ผมมันเข้าไปพันกับอุปกรณ์
โอเคครับได้
เอาน้ำกินครับ
เข้าทำงานได้เข้าทำงานได้ครับ
เดี๋ยวผมแบกไดเข้าไปครับ
ทำงานได้ ก็มาหน้างานประมาณนี้นะครับ
ไดตรงนี้
ทัศกินะครับ แอร์สี่ทิศทางนะครับผมเดี๋ยวทำการขึ้น รื้อนะครับล้างนะครับแอร์ ทัศกิสี่ตัว นะครับ เดี๋ยวรื้อล้างมันมี ฟ้อง error code อยู่ตัวนึงครับน่าจะ เป็น มีปัญหาเรื่องการถ่ายน้ำเดี๋ยวก่อนหาเบอร์ก่อน นะครับก็ เบอร์อะไรที่มีปัญหาเบอร์อะไร2/8นะครับเดี๋ยวหา2/8ตัวนี้มันเป็น แอร์สี่ทิศทาง ตัวนี้2/8นะครับ ไปที่คอยร้อนนะครับแล้วก็สับเบรกเกอร์ลงนะครับเบรกเกอร์ power สวิตช์ power ลงนะครับแล้วเดี๋ยวทำการถอดนะครับ มีฟ้องลูกลอยนะครับ ฟ้องลูกลอยมีปัญหานะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใช้บันไดตัวยาว ของพี่หนุ่มตัวนี้นะครับยืมมา ก็พอดีไหมไม่พอดีเดี๋ยวต้องขึ้นอีกชุดหนึ่ง ก็ ขึ้นอีกประมาณหนึ่งขั้นครับก่อนหนึ่งฝั่ง
สไลด์
บันไดตรงนี้ไม่ใช่สไลด์นะบันไดตรงนี้เป็นบันไดตัว A นะครับของพี่หนุ่มยืมมา เอา แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะ
วางโทรศัพท์ก่อนครับ
แกะเพื่อไม่เดี๋ยว ไล่ตัวนี้ เอาเร็วๆแกะ
งานก่อนนะ
ดึงขึ้น ได้สคริปต์แล้ว ถึงไหม
ดึงแบบ
ไม่ถนัดไม่ถนัดไม่ถนัด ไม่ถนัดครับ
ได้ครับได้
ไม่ถนัดเชื่อผมขึ้นไปอีกขั้น
ได้
ไม่ใช่สองคนเดี๋ยวมันต้องขึ้นสองคน สองคนได้เร็ว
ได้
ก็
ได้ยืนกล้อง
ถอดเลย ถอดฝาก่อน วันนี้มาอธิบายแอร์สี่ทิศทางครับถอด กดขึ้นบน นั่นแหละ มันมีขออยู่ตะขออยู่ตรงบริเวณนี้ครับ
เป็นพินล็อกครับ
ดันขึ้นบนนะครับถอดโอเค จับ แล้วก็ ถอดชุดนี้
คอนโทรลครับ
ถอดตรงหัวมุมเนี่ย ไม่ เอาหัวมุมนี้ก่อนอ๋อไม่ใช่ตัวนี้เราไม่ต้องถอดไอ้นั้น เราถอดแค่ชุดช็อกเก็ตตัวนี้ ครับ ก็วิธีการถอด
Enter room
เวลาเอา กรองนะครับไปล้างนะครับ ก็คือมันจะมีช่องอยู่3ช่องตรงนี้ครับ แล้วเอาตัวนู้นมาเกี่ยวนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ถอดน้องถอดฝาครอบตัวนี้ออกเดี๋ยวถอดแจ็คออก แล้วก็ ขอนี้มันเกี่ยวเดี๋ยวให้ดู นะครับของแอร์สีทางนะครับสีทิศทาง ขอนี้เห็นไหม ขอนี้มันจะไปเกี่ยวนะครับ จะไปเกี่ยวกับตัวแอร์นะครับแล้วก็ เวลาเราจะ ดึงออกมานะครับ อีกฝั่งนะครับเรากดตัวนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับทั้งสองอันแล้วก็มันจะหล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอเกี่ยวฝั่งนู้นเรา ดันขึ้นบนแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับแล้วก็เรามา ขัดทำความสะอาดตัวฟิลเตอร์นะครับ ก็วิธีการมีก็ประมาณนี้นะครับ ถอดฟิลเตอร์มาทำความสะอาดของแอร์สีทางแล้วก็มันจะเหมือนกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็มีแค่นี้ครับมันมี แผงวงจรด้านในนะครับเดี๋ยว นี่แผงมันครับ ขึ้นเดี๋ยวดูชุด control นะครับเดี๋ยว เวลาเรารื้อล้างเดี๋ยวค่อยรอบหน้านะรอบนี้ให้ดูภาพรวมของอุปกรณ์ก่อน ก่อนอื่นเปิด ตัวนี้ก่อนนะครับ เช็คน้ำก่อน นะครับถ้ามันฟ้อง error code เราต้องเช็คน้ำก่อน นะครับเปิดน้ำออกก่อนเราล้างนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ก็คือหาตามบริเวณ
ตามลูกศรนะ
ช่องนะเห็นไหม เรามาเจอตัวนี้นะครับ
เดี๋ยว
ก็คือหมุนถอดน้ำเอาน้ำออกครับตัวนี้
สีแจก ระวังนะผม
หมุนเอาน้ำออก ดูว่ามีน้ำไหม ถ้าไม่มีก็โอเค ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำเราก็ปิดเข้าไปอีกนะครับ โอเคไม่มีน้ำ เพราะว่าแอร์มันมีปัญหาอยู่นะครับตอนนี้ น่าจะลูกลอยค้างครับ ต้องตรวจสอบลูกลอย นะครับ ลูกลอยค้างเดี๋ยว เปิดแอร์เลยครับเปิดแอร์เลยครับ เปิดแอร์เลยเดี๋ยวดูว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่แจ็คชุดเข้าหาลูกลอยชุดไหน ลูกลอย ตอนนี้คาปา อันนี้มันเป็นเซ็นเซอร์จับ นะครับลูกลอยชุดนี้ป่ะ ตัวนี้นะครับลูกลอย นะครับ ประมาณนี้ครับลูกลอย โอเคเดี๋ยว 2/8นะครับเดี๋ยว 2/8เดี๋ยวถอดแจ็คลูกลอยออกก่อน ตัวนี้นะครับ มันมีสาย จ่ายเข้ากับมอเตอร์ลูกลอยนะครับแล้วก็ จ่ายเข้าหา ตัวนู้น ด้วยตัว แจ็คที่ว่าเข้าหาลูกลอยแล้วก็มอเตอร์ลูกลอย2ชุดนะครับ ลองถอดดู พอดีมันมีปัญหาอยู่ เอา สนุกแล้วฝั่งนู้น ไม่ออก ทำยาก ไม่ออกเดี๋ยว ตอนนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เป็นแผงวงจรเวลาเรารื้อ เราต้องถอดอุปกรณ์ออกมาหมดเลย ส่วนนี้สาย ไปหารีโมทนะครับตัว รับรีโมท ตัวนี้มันเป็นสายบันสวิงนะครับ นี่คาปาของ มอเตอร์ ตัวนี้นะครับมอเตอร์ โบมอเตอร์คอยเย็นนะครับ และอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ จับอยู่นะครับ บันสวิงมันจะมีอยู่4ตัวนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับ เส้นนี้ครับบันสวิง แจ็คออก อยู่ที่สูงนะครับถ่ายยากรูปนะครับ ให้เพื่อนรู้ก็เข้าใจว่าเวลาถอด ก็คือถอดแจ็ค สายเนี้ยทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็ถ่ายให้ดีถ่ายรูปให้ดีนะครับ แล้วก็รื้อ เปิดกรอบตัวนี้เปิดกรอบตัวนี้นะครับเอาออกมา รื้อลงมาล้างนะครับ เนี่ยค่าล้างทำไมมันแพงเพราะว่าเราต้องรื้อออกหมดเลยนะครับแอร์สีทางนะครับ ก็เป็นการแจ้งเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมีงานล้างเดี๋ยวผม ค่อยถ่ายรูปนะครับวันนี้ไม่มีความพร้อมเรื่องการตั้งกล้องนะครับมันสูงนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นเทคนิค ถอดฝานี้ออกด้วยนะครับ ต้องสีด้านแล้วก็ถอดน็อตชุดนี้นะครับ ตัวนี้ทั้งสี่ตัวแล้วก็ แผงชุดนี้นะครับลงมาแล้วก็สายไฟชุดนี้เอาออกหมดเลยครับ ตัดออกหมดเลยครับไม่ใช่ตัดนะครับถอดแจ็คออกหมดเลยแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ยกลงไม่หมดแล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับ เปลี่ยน แล้วก็ยก ใบพัดลงมานะครับทำความสะอาดก็ตัวนี้ถือว่าสภาพ ยังไม่ต้องล้างนะครับยังไม่สกปรกมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาแก้ไขเรื่องการฟ้อง error code นะครับโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั่นด้วยนะครับผมสำหรับนายช่างซ่อมได้นะครับเดี๋ยวมีงาน ครับติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับสุราษฎร์ธานีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ